กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับเพื่อนๆสมาชิก วุฒิสภาอันทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยสมาชิกวุฒิสภาครับ คือในตอนแรกที่เห็นญัตตินี้นะครับก็คิดว่าจะจะไม่มีเรื่องพูดอะไร แต่ว่าผมคิดว่าถ้าการพูดของผมอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปการศึกษาบ้างก็คิดว่าน่าจะเสนอความเห็น ผมอาจจะพูดในแง่มุมที่ต่างกันนะครับกับของทุกท่านที่พูดมา เหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นเป็นนักเรียนและผมผมเป็นนักสอบครับท่านครับ ทุกครั้งที่ผมสอบผมสอบได้หมด เพราะว่าผมรู้ว่าระบบของการศึกษาเนี่ย มันมีวิธีแฮกครับไม่รู้ว่าน้องๆยังอยู่ข้างบนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าน้องๆอยู่ก็ลองฟังดูก็ได้เพราะเพราะว่าผมใช้วิธีนี้ในการสอบของผมเอง และผมก็ใช้วิธีนี้ในการบอกลูกๆของผมด้วยว่าการศึกษาเนี่ยมันแฮกได้ เราจะสังเกตครับว่า สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่เราต้องการเรียนเพื่ออะไร ลองกลับไปถามท่านตัวท่านเองดูก็ได้ครับ เราเรียนเพื่อที่เราจะไปหาอาชีพในอนาคต นะครับทีนี้การที่เราจะไปหาอาชีพในอนาคตได้เนี่ย มันคือการวัดผลตอนที่เราอายุสิบแปดปี คือตอนที่เรา entrance เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยครับถ้าระบบ entrance ระบบเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ระบบ ที แคส อะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วแต่ระบบเป็นระบบสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี่แหละ มันเป็นระบบที่มันบังคับเราครับให้เราต้อง ศึกษาแบบนี้ครับ ในสมัยก่อนที่ผมเรียนหนังสือครับท่านประธานครับ ผมจบม หก ตั้งแต่ม สี่ เทอมหนึ่ง เพราะว่าผมรู้ว่าผมทำข้อสอบแค่ครึ่งเดียวผมก็จะสอบได้แล้วม หก ในสมัยก่อนมีการสอบเทียบ เพราะฉะนั้นม สี่ เทอมหนึ่งเนี่ยผมจบม หก เรียบร้อยแล้วไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องเรียนในระบบโรงเรียนอีกเลยแต่สิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าผมต้องไปดูข้อสอบ ว่าข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปสิบปียี่สิบปีเนี่ย ผมท่องทุกข้อครับ เพราะฉะนั้นโดยวิธีการสอบเข้าเนี่ยมันบังคับให้เราต้องไปท่อง และถ้าผมท่องได้สิบปียี่สิบปีแล้วผมเข้าใจ ระบบตรงนั้นเนี่ย ผมไม่ต้องไปพัฒนาทักษะด้านอื่นครับผมได้เป็นแพทย์แน่นอน และผมก็ทำอย่างนั้นได้ครับผมก็ entrance ติดในสมัยก่อนตั้งแต่มัธยมห้าม มห้าผมก็ entrance ได้เข้าเรียนแพทย์แล้วไม่ต้องเรียนมหก แล้วผมก็สอนวิธีนี้ให้ลูกผมครับ ผมเห็นโรงเรียนที่ไปพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการใช้ชีวิตทักษะภาษาทักษะอะไรก็ตาม ในตอนนั้นผมบอกลูกผมว่าถ้าอยากสอบเข้าแพทย์ให้ได้เนี่ย ก็คือก็คือวิธีเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะไปทำเหมือนผมและทุกคนตอนนี้ก็เรียนแพทย์หมดแล้ว ผมจึงบอกว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่ระบบการสอบเข้าครับ ถ้าท่านเปลี่ยนวิธีการรับนักเรียนเข้ามหาวิทยาลัย ท่านจะเปลี่ยนรูปแบบของการศึกษาได้ทั้งหมด นะครับ เช่นอย่างที่ท่านวุฒิพงศ์พูดเมื่อสักครู่ว่า ใครอยากเรียนอะไรก็ได้เรียน อันนั้นผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าบอกว่าแพทย์ขาดแคลนทำไมเราไม่รับนักเรียนมาเรียนแพทย์เยอะๆ ใช่ไหมครับ แต่ก็ไปสอบแข่งกันจนเหลืออยู่ไม่กี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของการปฏิรูปการศึกษาคือการสอบตอนอายุ สิบแปด ครับท่านประธานครับ เราควรจะเปลี่ยนวิธีการนี้นะครับ โดยนักการศึกษาต้องมาคิดแหละว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่าผมเนี่ยสามารถจะชี้ปัญหาได้ ตอนนี้เป็น แกด เป็น แพท เป็น โอ เน็ต เป็น ที แคส นะครับ อันเนี้ยไม่ได้วัดความสามารถครับ แต่วัดทักษะว่าใครทำข้อสอบมามากกว่า ใครเรียนพิเศษมาเยอะกว่ากัน ใครท่องจำได้เยอะกว่า ระบบมันเป็นอย่างนี้จึงทำให้นักเรียนต้องทำอย่างนั้นนะครับ เราอาจจะมอง เอ่อวิธีแก้ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรับเข้านักเรียนเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ เช่นอาจจะเป็น portfolio base เป็นต้น ก็คือ คนคนนั้นน่ะไปพัฒนาอะไรมาบ้าง พัฒนาทักษะในด้านใดบ้าง เก็บเป็นพอร์ตเอาไว้ แล้วสามารถที่จะส่งพอร์ตอันเนี้ย เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยได้นะครับ ดู project based learning ที่เขาเคยทำมาในตอนที่เขาเป็นนักเรียน ผมเชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย วิธีการที่นักเรียนจะเรียนจะเปลี่ยนไปหมดครับ สิ่งที่เราพูดมาจะเกิดประโยชน์ขึ้นทันที เพราะว่า วิธีการสอบเข้ามันเปลี่ยนไปนะครับ ผมอาจจะใช้เวลาสภาไม่ถึง แปด นาที แต่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ที่สำคัญ แล้วผมก็ชวนท่านประธานและเพื่อนๆสมาชิกคิดครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับ